สวัสดีจ้า เมนูมื้อนี้เนาะ จะพาทำวิธีเฮ็ดหัวปลีบ่ให้มันมีผิวดำคล้ำนะคะ ก่อนเอานำมาประกอบอาหารเนาะ เฮ็ดจั่งใดบ่ให้หัวปลีมีผิวดำคล้ำ มาเบิ่งกันเลยเนาะจ้าเนาะ ก่อนอื่นก็จะมีหัวปลีที่เฮาปลอกปลอกไว้แล้วจ้า แล้วก็มีน้ำส้มสายชูจ้า ถ้าผู้ใดบ่มีน้ำส้มสายชูก็ใส่มะนาวก็ได้เด้อจ้า หรือใส่เกลือก็ได้จ้า หรือบางคนก็ใส่เป็นน้ำมะขามเปียกได้จ้า ได้คือกัน อันนี้ก็เป็นน้ำน้ำเปล่าที่เตรียมไว้ในกะละมัง ใส่นี่ลงไปเลยจ้า น้ำส้มสายชู ใส่ลงไปเลย เราจะแช่น้ำส้มสายชูไว้ก่อนนำไปประกอบอาหารเนาะ แช่ไว้สัก ห้าถึงสิบนาทีจ้ะ หรือถ้าผู้ใดบ่มีเนาะบ่ได้ซื้อน้ำส้มสายชูมาไว้กับเวลาซื้อไอ้ก๋วยเตี๋ยวซื้อก๋วยเตี๋ยวมาก็เก็บไว้เก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้จ้ะ น้ำส้มสายชูแล้วก็จะปอกหัวปลีกันเลยเนาะจ้าเนาะ ผ่าหัวปลีเพื่อที่จะเอาลงแช่น้ำเกลือ เอ้ยน้ำส้มสายชู เพื่อบ่ให้มันดำ ดำเร็วๆเด้อจ้า อันนี้ อันนี้เป็น เป็นการหั่นหัวปลีที่จะเอาไปใส่สำหรับแกงเด้อจ้า อันนี้เฮาหั่นตาม ตามวิธีที่เฮาจะเอาไปใส่ประโยชน์ แล้วก็เอาลงแช่เลยจ้า ให้รีบหั่นจ้าหัวปลีนี่ ดำเร็วๆ อย่าง อย่างกล้วย อย่างปลีกล้วยเนาะ พอผ่าแล้วให้รีบหั่นแล้วก็เอาลงแช่น้ำ ทิ่มไว้โดนนี่ดำเลยจ้ะนี่จ้ะ หั่น ถ้าหั่นกินกับไอ้ขนมจีนก็จะหั่นเส้นเล็กๆจักหน่อยจ้ะ อันนี้เราจะเอาไปแกง ก็เลยหั่นชิ้นใหญ่จักหน่อย ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้าบางคนเอาไปแกงก็หั่นชิ้นเล็กจ้า ชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วก็ แช่น้ำส้มสายชูไว้ ห้าถึงสิบนาทีแล้วค่อยไปล้างออกให้สะอาดก่อนนำมาประกอบอาหารเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวนี้จะ แช่น้ำส้มสายชูไว้ ลองเบิ่งได้เด้อจ้าวิธีการง่ายๆ ที่มีในครัวเฮาเองด้วยวัสดุง่ายๆนะจ้าก่อนที่จะเอา หัวปลีไปประกอบอาหาร เพื่อบ่ให้หัวปลีมันดำ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับไอดินถิ่นบ้านบ้านคือเก่าเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้ดินถิ่นบ้านบ้านในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อเพื่อบ่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปจ้า ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้ว เข้ามาคอมเมนต์ไว้เด้อจ้าอย่าฟ้าวกดยกเลิกการเป็นเพื่อนอย่าอย่าฟ้าวอ่าเบื่อกันเด้อจ้าอาจจะตอบช้าแหน่จักหน่อยเพราะว่า เฮ็ดงานประจำไปนำจ้าแล้วก็เฮ็ดคลิปไปนำอาจจะตอบตอบทุกคนทุกบ้านเนาะจ้าเนาะตอบคอมเมนต์ทุกคนทุกบ้านฝากคอมเมนต์ไว้เลยจ้า อย่าฟ้าวยกเลิกการเป็นเพื่อนกันเด้อจ้ากดติดตามไว้ เดี๋ยวจะตามไปตอบ ทุกคนทุกคอมเมนต์เลยจ้า